แล้วเส้น CCI นะครับ มีการโค้งขึ้นวิ่งขึ้นนะครับ ที่จะชี้กลับเข้ามาในโซนกลางของเรานะ สวัสดีทุกคนนะครับสำหรับใครเข้ามาใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะครับ เพื่อที่เราจะได้ไม่พลาดความรู้และข่าวสารดีๆ มาให้กับทุกคนได้เรียนรู้และทำกำไรกันได้เลย มือใหม่สามารถศึกษาเทคนิคและเอาไปทำตามเพื่อฝึกฝนทำกำไรได้ทันทีครับ การลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนลงทุนนะครับ และใครยังไม่มีบัญชีเทรดมีลิงก์สมัครบัญชีเทรดฟรีและมีเงินทดลองให้เล่นฟรี 10,000 เหรียญนะครับ ใครที่สนใจเรียนรู้เทคนิคเทรดเพิ่มเติม เข้ามาเรียนรู้ที่กลุ่มไลน์ได้ฟรีตรงนี้ได้เลยนะครับ และในกลุ่มมีโค้ชไลฟ์สดพาเทรดทุกวันเลยครับ โอเคครับ เรามาเรียนรู้เทคนิคเทรด 5 นาทีกัน อันดับแรกเลยนะครับ ให้มากดที่บวกตรงนี้ มาเลือกโหมด Binary เลือกคู่เงินที่เราต้องการเทรดนะครับ ต่อมามาที่ตรงนี้ประเภทกราฟ เราจะเลือกแท่งเทียนแบบไฮเกนอาชิตรงนี้นะครับ สามารถปรับสีตามใจชอบได้เลย มาที่ M1 ตรงนี้ เราจะทำการดูกราฟ 1 นาทีกัน ก็กดใช้งานสำหรับการปรับขนาดอัตโนมัติให้ติ๊กออกนะครับ มาที่ตัวชี้วัดตรงนี้นะครับ มาที่ยอดนิยม มากด Bollinger Band ตรงนี้ได้เลยสำหรับค่า BB แรกนะครับ ผมจะใช้อยู่ที่ 25 การเบี่ยงเบน ผมจะใช้อยู่ที่ 2.2 นะครับ มาที่สีและการแสดงผล ผมจะเลือกเป็นสีเขียวตรงนี้นะครับ เส้นที่ต่ำกว่าก็เป็นสีเขียวเหมือนกันครับ ส่วนเส้นสีตรงกลาง ผมจะปรับเป็นสีเทานี้นะครับ ความหนาของเส้นผมจะใช้เส้นหนาสุดเลยนะครับ จะได้เห็นได้ชัดนะถ้าปรับทั้ง 3 เส้นเลย เสร็จแล้วกดสมัครใช้งานครับ มากดที่ยอดนิยม Bollinger Band อีก 1 ครั้งนะครับ รอบนี้นะครับผมจะใช้ค่า 25 เหมือนเดิมนะครับ แต่ค่าเบี่ยงเบนผมจะใช้ 2.8 นะครับ สีและการแสดงผลเส้นบนกับเส้นที่ต่ำกว่านี้ ผมจะใช้เป็นสีเขียวอันนี้นะครับ ส่วนตรงกลางผมจะเลื่อนไปขวาสุดเลย เพื่อที่จะได้ไม่ต้องแสดงเส้น ระดับความหนาให้เราเลือกระดับหนาสุดได้เลยนะครับ เสร็จแล้วกดสมัครใช้งาน ต่อมานะครับ มาที่ตัวชี้วัดอีก มาที่เส้นแนวโน้มนะครับ ตรงนี้นะ CCI ตรงนี้ก็กดใช้งานได้เลยสำหรับค่าที่เราจะใช้ ผมจะใช้ค่า 25 ต่อ 100 นะครับ สีและการแสดงผลเหมือนเดิม เราจะปรับเป็นสีฟ้าอันนี้นะครับ เราจะปรับเป็นสีเขียวแบบนี้นะครับ ทั้ง 3 เส้นเลยนะครับ แล้วเลือกความหนาเนี่ย ผมจะปรับความหนาอยู่ที่ระดับ 3 หมดเลยนะครับ ให้มันเส้นหนาๆเราจะได้เห็นเส้นได้ชัดขึ้น เสร็จแล้วกดสมัครใช้งานครับ โอเคครับ เราก็ได้ตั้งค่า indicator พร้อมที่จะเทรดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเงื่อนไขในการเข้าออเดอร์กันนะครับ ว่าเราจะกดขึ้นกดลงที่ตรงไหนนะสำหรับเงื่อนไขการ buy นะครับ เพื่อนๆจะรอให้แท่งเทียนนะครับ มีการลงมาทะลุเส้น BB ของเรานะครับ ออกมาปิดนอก BB แบบนี้นะ แล้วเส้น CCI นะครับ ต้องอยู่ด้านล่างของเส้นตรงตรงนี้ด้วยนะครับ ต้องอยู่ต่ำกว่า 100 นะ ต่อมานะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ รอให้เกิดแท่งสีเขียวขึ้นมา 1 แท่งแบบนี้ แล้วเส้น CCI นะครับมีการโค้งขึ้นวิ่งขึ้นนะครับที่จะชี้กลับเข้ามาในโซนกลางของเรานะ และเราจะทำการเปิดออเดอร์ buy ที่แท่งถัดไปที่ตรงนี้ครับ จะเป็นการเทรดได้ตั้งแต่ 2 นาทีถึง 5 นาทีเลยนะครับสำหรับเทคนิคนี้เราจะดูกราฟที่ 1 นาทีนะครับ แต่เวลาเราเปิดออเดอร์เนี่ยเราสามารถเลือกเวลาเทรดได้ 2 ถึง 5 นาทีเลยนะครับ เพื่อที่จะให้กราฟนะครับมันมีแรงที่จะวิ่งขึ้นมาที่เส้นกลางแบบนี้นะสำหรับเงื่อนไขในการซื้อลงนะครับ ให้ตัวแท่งเทียนนะครับมีการวิ่งทะลุออกนอกตัว BB โซนด้านบนแบบนี้นะครับ แล้วรอจังหวะนะครับให้มันเกิดแท่งแดงนะครับ แท่งแดงขึ้นมาแบบนี้ เราก็จะทำการเปิดออเดอร์ลงในแท่งแดงถัดไปนะครับ โดยสังเกตเส้น CCI นะครับจะมีการวิ่งทะลุกรอบเส้นด้านบน 100 ที่ตรงนี้นะครับ แล้วเมื่อเราจะเข้าออเดอร์นะครับ เส้น CCI เนี่ยต้องมีการวิ่งลงแบบนี้นะครับ ถึงจะสวยในการที่จะเข้าออเดอร์ลงนะ เมื่อกราฟมันมีแรงพุ่งขึ้นไปสูงแล้วนะครับ กราฟเนี่ยจะมีการดีดกลับเข้ามาที่เส้นกลางตรง BB แบบนี้นะครับ สรุปเงื่อนไขนะครับ เงื่อนไขแรกก็คือแท่งเทียนต้องทะลุออกนอกเส้น BB เงื่อนไขข้อที่ 2 แท่งเทียนต้องเปลี่ยนสี ข้อที่ 3 เส้น CCI ต้องมีการทะลุโซนออกไปนะครับ แล้วเราก็สามารถเปิดออเดอร์ลงได้เลยในแท่งถัดไปนั่นเอง โอเคครับ ฟังอาจจะยังงงๆอยู่ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างจริงที่ผมเทรดให้ดูกันเลย ตรงนี้นะครับเป็นคู่ EUR USD นะครับ เห็นไหมครับว่าตัวแท่งเทียนเนี่ยมีการทะลุออกนอกเส้น BB มาแล้วนะครับ แล้วมันเกิดแท่งเขียวที่ตรงนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวเรารอให้ปิดแท่งนะครับ เดี๋ยวเราจะซื้อขึ้นในแท่งถัดไป เห็นไหมครับว่าตัว CCI ของเราเนี่ยก็ confirm นะมีการวิ่งลงมาอยู่ใต้เส้น 100 แบบนี้นะครับ แล้วกราฟเนี่ยมีการงอขึ้นนะครับที่ทิศทางที่จะกลับเข้ามาในโซนตรงกลางแบบนี้ แล้วแท่งเทียนนะครับเกิดสีเขียวแล้วนะครับ แท่งเทียนเนี่ยมีแนวโน้มนะครับที่จะวิ่งกลับมาที่เส้นกลางแบบนี้ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะเตรียมเปิดออเดอร์ซื้อขึ้นกันนะครับสำหรับออเดอร์นี้เนาะมาลุยกันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับเพื่อนๆต้องมา set up เวลาก่อนนะครับ เพื่อที่จะเข้าเทรดเนาะเน้นเทรดตั้งแต่ 2 นาทีถึง 5 นาทีขึ้นไปนะครับ เพื่อที่มันจะได้มีแรงวิ่งของกราฟเนาะถ้าเทรดสั้นอย่าง 1 นาทีเนี่ยกราฟมันจะค่อนข้างสวิงที่ใกล้เกินไปนะครับโอเค อันนี้ผมจะเลือกเป็นให้มันจบตอน4 ทุ่มเนาะก็ 2 นาทีกว่าๆนะครับนี่เดี๋ยวผมรอมันจบแท่งนี้นะครับ confirm แล้วผมจะซื้อขึ้นตอนนี้นะครับ ดูเวลาที่มุมขวาด้านล่างนะครับ หรือสังเกตเวลาตรงนี้ 30 นะ ก็เปิดออเดอร์ขึ้นมาแล้วนะครับ โอเคครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้ก็รอเวลา 2 นาทีนะครับ ก็จะรู้ผลนะครับว่าออเดอร์นี้จะแพ้หรือชนะเนาะ โอเคครับ ตอนนี้ก็เหลือ 10 วิสุดท้ายนะครับ กราฟก็ขึ้นมาสวยๆเลยนะครับ ตามเทคนิคที่เราเทรดกันนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ โอเค ก็ขึ้นมาปิดที่เส้นกลางสวยๆแบบนี้นะครับ เป็นไปตามที่เราคาดการเอาไว้เลย ออเดอร์นี้ก็บวกมา 2,610 บาทนะครับผมสวยๆเลยนะ โอเคครับ ต่อไปไปดูการเทรดซื้อลงบ้างนะครับ ว่าซื้อยังไงนะครับ ไปลุยกันเลยสำหรับเงื่อนไขในการซื้อลงนะครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับว่าตัวแท่งเทียนเนี่ยมีการทะลุออกนอก BB ของเราออกมาแล้วนะครับ แล้วตรงนี้นะครับเริ่มมีแท่งแดงเกิดขึ้นแล้วนะครับ เห็นไหมครับว่าตัว CCI นะครับก็มีการทะลุขึ้นมา 100 เหมือนกัน แล้วเส้นเนี่ยมีแนวโน้มนะครับที่จะวิ่งลงมาปิดที่โซนตรงกลางด้านล่างนะครับ แล้วผมก็มองว่ากราฟเนี่ยถ้ามันปิดแท่งแดงแท่งนี้นะกราฟเนี่ยก็จะมีแนวโน้มที่จะวิ่งลงมาที่เส้นกลางเหมือนกันนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามา set up เวลาที่ตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะทำการเทรดเนาะ โอเคครับ ผมก็จะเลือกเป็นเทรด 5 นาทีนะครับ ผมก็จะเซตเทรดเนี่ยด้วยเงิน 3,000 นะครับสำหรับออเดอร์นี้ เดี๋ยวผมจะเปิดออเดอร์ลงนะครับ ตอนที่มันเปลี่ยนเป็นแท่งถัดไปนะครับ โดยสังเกตเวลาที่มุมขวาตอนนี้นะครับ 50 วิแล้วนะครับ หรือเวลาที่ตรงนี้เนาะมันจะอยู่ประมาณ 30 นะครับ 30 วิเนี่ย โอเค ก็เปิดออเดอร์ลงได้เลยนะครับ ตามตอนมันเปลี่ยนแท่งเทียน อันนี้เป็นแท่งเทียนละ 1 นาทีนะครับสำหรับการซื้อลง โอเคครับ เราก็มาลุ้นออเดอร์กันนะครับ มีเวลาอยู่ 4 นาทีกว่าๆแล้วตอนนี้นะครับ ที่ออเดอร์จะวิ่งไปถึงเส้นชัยของเราจะแพ้หรือชนะนะครับ มาลุ้นกันเลยโอเคครับ ตอนนี้นะครับ 10 วิสุดท้ายแล้วนะครับ กราฟเนี่ยอยู่ค่อนข้างปิ่มจากจุดที่เราซื้ออยู่นะครับ 4 3 2 1 นะครับ ปิ้ง โอ้โห ลงมาแบบปิดแบบปิ่มๆมากเลยนะครับ แต่เราก็ชนะไปสวยๆนะครับสำหรับการเทรดเทคนิคนี้นะครับ โดยใช้เราการเทรด 5 นาที เห็นไหมครับ ว่าในช่วงแรกๆเนี่ยกราฟเนี่ยมันก็ยังขึ้นไปทิศทางข้างบนอยู่นะครับ เพราะเราคาดการณ์ที่กราฟจะวิ่งลงนะครับ แล้วแท่งเทียนเนี่ยนะครับ ก็มีการย้อนกลับมาลงในตอนที่วิที่เกือบสุดท้ายเลยนะครับ ก็ปิดชนะไปแบบปิ่มๆนะครับ สวยๆ สำหรับมือใหม่เรียนรู้ฝึกฝนทดลองเทรดกันก่อนนะครับ เพราะว่าทุกเทคนิคไม่มีเทคนิคไหนที่จะเอาชนะตลาดได้ 100% ผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อทุกคนนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่มีบัญชีเทรด มีลิงก์สมัครอยู่ใต้คลิปวิดีโอและโพสต์ที่ปักหมุดเลยนะครับ สำหรับใครที่มีคำถามหรือมีข้อสงสัย สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอหรือกดลิงก์เข้ากลุ่มมาเรียนรู้กันได้เลยนะ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่กดติดตามไว้เจอกันใหม่คลิปถัดไป สวัสดีครับ